บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษา สืบไป
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ หนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ย มให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ หนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ในร่มโพ ร่มไทรมีกิ่งใบแน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวงได้กระจัดกระจายถูกแยกแบ่งย้ายไปอยู่หลายสาขา เชิญพวกพ้องพี่น้องมาพร้อมกันเชิญรวมใต้ร่มธงไทย เอื้อเฟื้อ ชาวไทยจะมีสมานฉันท์ เหมือนน้ำชาติที่เรามีสายเดียวเกี่ยวพัน ใต้ร่มธงไทยร่มมันดังเพอไซ ใต้ร่มธงไทยเย็นเหมือนใต้แสงจันทร์ ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน ร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบแน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวงได้กระจัดกระจายถูกแยกแบ่งย้ายไปอยู่หลายสาขา เชิญ พ้องพี่น้องมาพร้อมกันเชิญรวมใต้ร่มธงไทย เลือดเนื้อชาวไทยทุกคนจะมีสมานฉันท์ เหมือนน้ำที่ชาติที่เรามีสายเดียวเกี่ยวพัน ใต้ร่มธงไทยร่มมันดังเพอไซ ใต้ร่มธงไทยเย็นเหมือนใต้แสงจันทร์ ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน ร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบแน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวงได้กระจัดกระจายถูกแยกแบ่งย้ายไปอยู่หลายสาขา เชิญพวกพ้องพี่น้องมาพร้อมกันเชิญรวมใต้ร่มธงไทย เลือดเนื้อชาวไทยทุกคนจะมีสมานฉันท์ เหมือนน้ำที่ชาติที่เรามีสายเดียวเกี่ยวพัน ใต้ร่มธงไทยร่มมันดังเพอไซ ใต้ร่มธงไทยเย็นเหมือนใต้แสงจันทร์ ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน ร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบแน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวงได้กระจัดกระจายถูกแยกแบ่งย้ายไปอยู่หลายสาขา เชิญพวกพ้องพี่น้องมาพร้อมกันเชิญรวมใต้ร่มธงไทย เลือดเนื้อชาวไทยทุกคนจะมีสมานฉันท์ เหมือนน้ำที่ชาติที่เรามีสายเดียวเกี่ยวพัน ใต้ร่มธงไทย ร่มมันดังโพไซ ใต้ร่มธงไทยเย็นเหมือนใต้แสงจันทร์
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ ให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งที่ออกมาแสดงถึงความรักชาติของเราได้อย่างสนุกสนานแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ